ในยุคสมัยที่หนังบู๊ครองตลาด แฟนภาพยนตร์ต่างก็เฝ้ารอคอยชมดาราที่ตัวเองชื่นชอบ ถ้าเป็นในสมัยนั้น หนังบู๊เกือบทุกเรื่องต้องมีคนนี้ ลักษ์ อภิชาติ ซึ่งชื่อของลักษ์มีอิทธิพลต่อหนังบู๊ในยุคนั้นเป็นอย่างมาก ถ้าหากว่าหนังไทยเรื่องไหนไม่มีลักษ์ อภิชาติแสดงด้วย หนังเรื่องนั้นก็ไม่ค่อยสนุก แต่ถ้าหนังเรื่องไหนมีลักษ์แสดงอยู่ด้วย หนังเรื่องนั้นสนุกอย่างแน่นอน แต่ถ้าหนังเรื่องไหนลักษ์เป็นฝ่ายพระเอก คนดูชอบ แต่ถ้าลักษ์แสดงเป็นผู้ร้าย คนดูก็จะไม่ชอบ ลักษ์ อภิชาติทุ่มเทให้กับการแสดงอย่างสุดชีวิต เล่นจริง เจ็บจริง ไม่มีตัวแสดงแทน จนได้รับฉายาว่า ราชาหนังบู๊แห่งวงการภาพยนตร์ไทย ลักษ์เป็นนักแสดงที่มากความสามารถ แล้วก็รับบทได้หลากหลาย ทั้งพระเอก บทผู้ร้าย บทตลก และบทดราม่า แต่โดดเด่นที่สุดก็คือบทบู๊ที่เล่นจริง เจ็บจริง ไม่ใช้สแตนด์อินหรือตัวแสดงแทน จนทำให้เขาประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บอยู่หลายครั้ง ซึ่งการบาดเจ็บจากการแสดงบทบู๊ บางทีก็มีการผิดคิ้วทำให้ได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้ง ลักษ์จะมีท่าที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือท่ากระโดดถีบด้วยเท้าทั้งสองข้าง กับท่าตีลังกาถอยหลังสองตลบ ซึ่งท่ากระโดดถีบแบบนี้พอตอนลงจะเอาหลังลงพื้น ซึ่งก็ทำให้เจ็บตัวได้เหมือนกัน สำหรับการต่อสู้ของลักษ์ก็จะใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ทั้งหมัด เตะ เข่า ศอก และท่าพิเศษอื่นๆ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะแม่ไม้มวยไทย บางครั้งเขาก็แสดงฉากเสี่ยงอันตรายเอง โดยไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน อย่างเช่นเรื่องชุมแพ เป็นฉากการต่อสู้กันระหว่างลักษ์กับดามดัสกร ซึ่งทั้งสองต่อสู้กันบนหลังคารถเมล์ที่กำลังวิ่ง ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างเต็มกำลัง แล้วก็มีตอนที่ลักษ์กำลังจะตกรถ แต่ก็คว้าจับราวไว้ได้ แล้วดามไปหยิบที่มือของลักษ์ ซึ่งฉากนี้อันตรายมาก ถ้าพลาดหมายถึงเจ็บหนัก นี่คือเสน่ห์ของลักษ์ อภิชาติ ที่แสดงหนังแบบเจ็บจริง เขาแสดงหนังบู๊โดยไม่ใช้ตัวแสดงแทนมานาน 30 กว่าปี จึงเกิดการบาดเจ็บแบบสะสม จนกลายเป็นปัญหาสุขภาพ จะเห็นได้ชัดว่ามาระยะหลัง ลักษ์จะมีร่างกายซูบผอม เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับการบาดเจ็บจากโรคภัยไข้เจ็บ จนกระทั่งสิ้นใจเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 2547 ด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่โรงพยาบาลราชวิถี สิริอายุได้ 58 ปี สำหรับประวัติลักษ์ อภิชาติ มีชื่อจริงว่าลักษ์กุลสิริวุฒิชัย เกิดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม ปี 2489 เกิดที่กรุงเทพ มีชื่อเล่นว่าเปียก ต่อมาก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าลักษ์ อภิชาติ เริ่มงานในวงการจากการชักชวนของชาลีอินทรวิจิตร เริ่มจากแสดงหนังโทรทัศน์ของชาลีอินทรวิจิตรเรื่อง ปิงวังยมน่าน ซึ่งมีดาราใหม่ที่ชาลีปั้น4 คนคือ ดาม โดม คม ลักษ์ เริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในปี 2514 ก็คือเรื่อง สื่อกามเทพ แสดงร่วมกับสมบัติเมธานี จากการชักชวนของครูชาลีอินทรวิจิตรผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังในสมัยนั้น ต่อมาผลงานเรื่องที่2ก็คือเรื่องสวนสน ช่วงที่เริ่มงานแสดงใหม่ๆ ลักซ์เป็นเพียงดาราสมทบเท่านั้น จนมาถึงเรื่องคมเคียว จากการแสดงบทบู๊แบบไม่กลัวเจ็บ จึงทำให้ชื่อเสียงของลักษ์อภิชาติโด่งดังขึ้นมา หลังจากนั้นเป็นต้นมา ลักษ์ก็ได้รับบทที่โดดเด่นขึ้นมาในบทบู๊อย่างเช่นเรื่อง ชุมแพ เรื่องทางเสือผ่าน เรื่องท้องนาสะเทือน เรื่องจงอางเพลิงเป็นต้น จนได้รับฉายาว่าราชาหนังบู๊ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ลักษ์ก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่องมากกว่า 200 เรื่อง ทั้งบทผู้ช่วยพระเอก นางเอก บทตลก บทร้าย เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วทุกบทบาท นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงละครอีกมากมาย อย่างเช่นเรื่องสารวัตรใหญ่ เรื่องดงมนุษย์ เรื่องแม่สีไพร เรื่องพระจันทร์แดงเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการกำกับภาพยนตร์อีก 5 เรื่อง ก็คือเรื่องเทพบุตรข้างถนน เรื่องนายอำเภอไข่ดาว เรื่องลูกคมพยัคฆ์กำกับคิวบูเป็นต้น สำหรับชีวิตคู่ลักษ์อภิชาติ สมรสกับวันธนาบุญบันเทิง นางเอกดังในอดีต ทั้งคู่มีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คน โดยบุตรชายคนโตคือ ชนอภิชาติ เป็นนักร้องลูกทุ่งในสังกัดของพนมนพพร เมื่องานแสดงของลักซ์เริ่มลดน้อยลง ครอบครัวก็ได้หันมาเปิดร้านขายข้าวแกง เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว ต่อมาลักษ์อภิชาติมีปัญหาสุขภาพสะสม การบาดเจ็บที่เกิดซ้ำๆ กลายเป็นบาดแผลสะสมภายในร่างกาย ต่อมาเขาล้มป่วยเป็นอัมพาตทำให้ทุกคนในครอบครัวเริ่มประสบกับความลำบาก เงินทองที่พอมีเก็บไว้ก็ถูกนำมาใช้ในการรักษาตัวของลักษ์อภิชาติจนหมด ต่อมาร้านข้าวแกงเขาต้องปิดตัวลง ในที่สุดลักษ์อภิชาติก็เสียชีวิต การจากไปของเขาทำให้วงการภาพยนตร์ไทยต้องสูญเสียนักแสดงผู้ทุ่มเทอีกคนหนึ่ง ลักษ์อภิชาติจึงเป็นตำนานของนักแสดงไทยที่ควรค่าแก่การระลึกถึง และยกย่องในฐานะหนึ่งในตำนานของวงการบันเทิงไทย